สบายด
สวัสดีครีับพ่อใหญ่สำริดรักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
ตรวจสอบไม่ก่อน
<laughs> มื้อนี้เฮามาโผล่อยู่ที่เวียงจันทน์
อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับเมืองหลวงของประเทศลาวนะครับ
แม่น
ขณะนี้เวลาสิบ
เจ็ดโมงสิบสี
เจ็ดโมงสิบสี่นาทีนะครับผม
่ แม่น
อยู่ที่ท่ารถนะครับเนี่ย
หารถ
นี่เห็นป่ะคิวคิวรถ
คิวรถ
คิวรถ เรียกว่าตลาดเช้านะครับ
ตลาดเช้า
คิวรถ มันแต่เช้าโพด
แม่น เพิ่นแนะห้างเพิ่นก็ยังบ่ทันเปิดเทื่อ
ห้างมันเปิดห้างจะเปิดแปดโมงนะครับ
แปดโมง
ก่อนที่ เขาจะทำธุระทั่วไป ก็ถือของได้ <laughs> ผู้ละกอง
คนละ
ผู้ละกอง
กล่อง <laughs>
อาจจะเอามาฝากนะครับมาฝากมาฝากไอ้คนส่ง
รับ มาฝาก
ป่านนี้สี่พาพี่น้องไป
ตลาด
ย่างเบิ่งตลาดเช้ากันว่า อ่าหลังจากเข้าบริมาดนมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไปเบิ่งน้ำกันครับ เขาก็มาฮอด ในตลาดเช้านะครับผม พูนเดี๋ยวเห็นเต้นไปเห็นเห็นบ่ครับผมจะพายางไปพุ่นละนะครับ มีอะไรบ้าง นะครับ โอ้น้ำเพิงก็มี เพิงแท้หรือเพิงหยังนี่
จังหวะถามมึงดู อันนี้ขวดเท่าใด
เออแม่นอะไรแก้วแสนสาวเข้าไป
อ๋อ
เป็นน้ำผึ้งป่าก่อน
อืม
เมื่อเดือนนี้แล้วก็เมื่อพรุ่งนี้
อ๋อ
โอ้คือ แขนดีขนาด
ขวดขวดละแสนซาว
ฮะ
แสนซาว
แสนเช่าร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบาทไทย แต่ว่าเหนียวเหนียว
แม่นเพิ่งแท้แหละ
<laughs> นี่บักม่วงนะครับ ตามฤดูนี่เด้หม่องเฮามักซื้อเขาไก่หน่อย
เออเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นขายไก่
อันนี้ไข่ไก่ตุ๋นไก่ต้ม
เออ ไก่มาหยังเนาะ
ไก่ ไก่ต้ม อันนี้ขายข้าวนะครับ
อืม
ปาดหมากไม้ทางคนมีแต่หมากส่วนหมากมีแต่หมากไม้ อันนี้มาเฮามาซื้อข้าวไก่หน่อยได้มั้ง
ข้าวงามงาม
นะครับเป็น แถวนี้เป็นหมากไม้
แม่น
อยู่หันมันมีแต่เขาเฮาเคยเห็นว่าเขาเจ้าขาย
หมากไม้
ไม้ก่อไฟไหม
ไม้แป๊ก ไม้แป๊ก
ก็ขายอัน สิบพันนะครับ อันละถุงละสิบบาท
มาเบิ่งว่ามันยังมีคือเก่าบ่
ตอนนี้อ่า เอ่อบ่มี คนนี่เด้
อ๋อแม่นแล้ว
<laughs> ไม่ไม่ก่อไฟ
แม่นล่ะอันนั้นล่ะ
มันขาย อันนี้ก็มีมีดขายมีดขายผ้า
อืม
ขายหนังว่าป้าเถอะ
ไปเฮามาย่างเบิ่งทางนี้
จะไปย่างเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ขายอาหารสำเร็จ อันนี้ข้าวแตนโอ้คือ ปั้นใหญ่แท้
ขายถุงเท่าใดนี่
สิบห้าเศร้า ยี่สิบบาทโอ้เป็นเอา
เอาอยู่บ่ ถือไปเลยบ่
เฮาเฮาเฮาย่างมานี่วะเฮาย่างมานี่วะ
เออเดี๋ยวเราก็มานี่อยู่
นี่ข้าวเปียก ข้าวเปียกข้าวเปียกลาวนะครับ ข้าวเปียกลาว อันนี้ข้าวโพด แปดพัน โพด มะเขือ ทุเรียนหน่อยก็มี
ซื้อบักทุเรียนบ่
มะม่วงสี่สิบ สี่สิบหมายถึงว่าสี่สิบพันเนี่ย
นี่หมากอันนี้
อันนี้
โลละยี่สิบห้าพัน
เศร้าหาพันเศร้าหาพันก็คือสองหมื่นห้า
<laughs>
สองหมื่นห้าพันกีบ แม่ค้าขายข้าว ข้าวหลามก็มีนี่ข้าวหลาม เนี่ยเจ้าที่เฮาเขาไปซื้ออัน
ยายนั่งอยู่หั่นเด้
เอ่อ ไอ้เสฉวนนะครับเฮาจะย่างไปเนี่ย มื้อนี้คงจะบ่ซื้อหรอกเนาะ
แม่นบ่ซื้อแล้ว
มื้อนี้บ่ซื้อ เพิ่งตลาด ของนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ถือว่าตลาดใหญ่นี่ครับ ได้ขึ้นชื่อ
อืม
ที่เบิ่งรถเข็นของซุมเพิ่นรับรับรับเข็นนะครับ
ขอรับ แม่น
ยาวยาว อ๋อเห็ดเข็ม
นี่ผักหวานก็มี
ผักหวาน
เพิ่นขายเป็นมัด
มะระขี้นก ผักหอมบัวแบง โอ้มันอันนี้นอลั่น
นอลัน
นอลั่นเช่าหาพัน โลละเช่าหา อันนี้ซาลาเปาก็มี
นอลันบักหลายๆ นี่อันนี้เป็นรถรถอันคนเวียดเขาขายอันเต้าหู้
อันนี้คือ ไอติมบ่
บ่แม่น
เต้าหู้บ่
เต้าฮวย
อ๋อเต้าหวย โอ้นอลั่นนอลั่นเจ้า
เบิ่งพู้นดูผักนอก
ข้างนอกหลายๆทางนั้นก็หลายเห็นบ่
แม่น แม่น
เออนอลั่นนานนี่นอลั่นบ่
อยากกินหน่อขมแต่มันบ่มี
บักอื้อน้อยนี่อันนี้ก็นอลั่นเนี่ยเศร้าหาพัน ต่อหนึ่งกิโลมั้ง เนี่ยครับผักนอกนี่มันของผักนอก ของจุ่มกึม
ละสิบพันคือกันแปดสิบห้าพันคือกันนี่สิบเอ็ดถุง
อืมผักปังคือมันใหญ่นะ
งามๆเนาะ
บักฮุง
นี่ที่อันข้อยว่าอันผักอันนั้นกันตามมันมีสองแบบนี่อันนี้แบบหนึ่งแล้วก็อันนี้แบบหนึ่ง
อันนี้ อ๋อ
อันนี้ใบมันจะยาวๆแด่
อันนั้น อันนั้นผักสะระแหน่อันนี้เอิ้น
เอออันนี้สะระแหน่ที่เราปลูกหั้นอันนี้น่ะอันนี้อันนี้ของเราบ่มีเด้อยู่พู้น
อา อันนี้เอิ้นผักหยังเนาะ มันเป็นผัก
อันนี้แหละส่วนมากเขาจะกินกับอัน
เหมือนกับ อ๋อ
ข้าวเปียกก๋วยเตี๋ยวอิหยัง
อันนี้ก็เป็นผักอีตู่ต่างหากแล้วก็ใบโหระพาต่างหาก
แต่ว่าเราปลูก
เขาเจ้าเอิ้นอิหยัง
อันนี้บ่
เออหมู่เจ้าเอิ้นอิหยัง
ก็ <laughs> บ่รู้สึก
<laughs> นี่เด้อันนี้ก็แม่นนี่เห็นบ่
นี่อันนี้ก็แม่น
กิโลละอั่นขายเป็นกิโล
กิโลละสิบห้าพัน
อ๋อกิโลละ
อันนี้กันกำบ่
สิบห้า ฮะ
คือว่าเอิ้นชื่อว่ากันกำ
กันกำผักกันกำบ่
เออ
อ๋อผักผักอีหมผักหอมก็มี
มี
แม่ค้าเปิดเพลงฟัง มันจะสุดแล้วนะครับเนี่ย อ่านี่ไส้อั่ว
อ๋ออันนี้เพิ่นขายหยัง
ไส้อั่ว อันนี้ขายปลา อาหารอาหารสัตว์สัตว์ป่าบ่มีดอกครับ มีแต่ธรรมดา แถวนี้ขายปลานะครับ
นี่ขายหมู
หือ
ทางนี้ขายหมู
อ่าทางนี้เป็นขายเนื้อ โอ้ปลา
เนื้อหมู
ปลาคั่งนี่ตัวขึ้นใหญ่แท้มั้ย เพิ่นคึมลืมเลย บักหอยจูบก็มี
แม่น
อันนี้บ่เข้าไปดอกเคียงเคียงเคียงหมู
เราย่างทางนี้เบิ่งดู เบิ่งไก่น่ะไก่มันหยังคือหลายแท้
อืมเป็นเคียงมีแต่หมูนะครับ ก็บ่เห็นเนื้องัวเนื้อควาย มีแต่หมู อันนี้แล้วก็มีไก่
เนื้อวัวบ่ค่อยมีปานใด ป๊าโถเบิ่งไก่
อันนี้ไก่ ไก่ไก่นะครับ
ไก่
ร้านนี้ขายไก่
อันนี้ไก่หยังไก่ไก่บ้านบ่
อืม
อันนี้ไก่บ้านเนาะ
ไก่บ้านจีนดำ
ซื้อไปเอาไปต้มเป็นโตนะ ไก่บ้านนะ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเฮาเมียมันสิบ่เน่ากันนี่
เดี๋ยวเราเรา <laughs>
อาอันนี้ก็ขายไก่คือกันนะครับ ขายไก่ โอ้แมงบินต่ำก็หลายนะครับ นี่ก็ไก่ จะขายอ่า อันนี้อ่า ร้านขายของชำนะครับ ก็จะมีของชำมีพวกเครื่องปรุงนะทั่วไป
นี่มันมีอัน ถั่วนี่
ถั่วอ่าหมักไอ้อิหยังกันนะ
ถั่วอิหยัง
อ่า หมากอ่า ม่วงหิมพานต์
ในในมะงาก็มีก่อ
ในงา งาก็ตักขายนะครับผม
อืม
ตักขาย เนี่ยพวกคุมคุมเสฉวนนะ อันนี้มีเสฉวน มีหมากๆโอ้บ่แม่น โอ้นี่ ร้านนี้
อืม
อันนี้ปลาขี้โกโอ้ยบ่แม่น
นี่ ไม่แป๊ก
อ๋ออ๋อไม้แป๊กอันนี้ไม้ไม้อ้อยไฟเนาะ
ถุงละสิบแปดพัน
อ๋อ อันนี้เป็นไปเอาไปจูด
อยู่อยู่ทางพุ่นมันมีบ่
บ่บ่มีบ่เห็น
<laughs>
มันเหมือนกับว่าน้ำอมน้ำมันเนาะเออไม้อมน้ำมัน
แม่น
จุดไฟใส่ได้ลุกวื้อเลยนะครับไว้อ้อยไฟ นี่เด้แก่นผักเฮ้ย
เป็นผักบักหลายๆ
ตรงแก่นผัก นี่ผักหอมแบงก็มี
อืมนี่เพิ่นให้เป็นถุงก็มีเด้
มะเขือ ส้มเป็นถุงก็มี
ปลาหมึกก็มี
อันนี้ปลาอีฮื้อ ปลาหมึกโอ้โอ้พวกนี้เป็นกลุ่มอาหารทะเล
บ่รู้ว่าอันนี้เด็กน้อยเขากินบ่ อันนี้ถุงเท่าใดนี่
อันสิ้นไอ้นั่นบ่นะเออเนื้องัวแดดเดียว
อันนี้แม่นเนื้อหมูบ่
แดงๆ
บ่รู้ว่าเด็กน้อยมันกินบ่นะอันนี้ถุงเท่าใดเนี่ย
อืม
เอาไปโรงเรียนบ่ได้ติ
อันนี้ไส้กรอกมันจะสุดแล้วนะครับเราอ้อมออกมาอันนี้เป็นร้านร้านขายขายข้าวเปียกบ่นี่อันนี้ขายเนื้อเอ่อขาคอขาคองัว
เราไปทางใดย่างไปนี่แหล้วเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นขายเนื้อวัว
มันขาคองามๆอันนี้สงสัยจะเหมือนขายพวกอาหารตามสั่งคุณเด้เมนูเพิ่นหลายเลย
แม่นเพิ่นขายข้าวเปียก
โอ้เมนูหลายอย่าง
ขายอาหารตามสั่ง
ร้านอาหารโอ
นี่มื้อหน้าเราซอกอันบ่ได้กินเรามาทางนี้
้
<laughs> ได้กินโลด
เรากินข้าวแล้วนะครับกินมาตั้งแต่ในรถอันนี้คืออิหยังนี่ข้อยสงสัยดำๆนี่หมากกระเจี๊ยบดอกกระเจี๊ยบบ่อิหยังนะ
บ่รู้น่าจะแม่นอยู่
อันนี้พวกเหมือนกับว่าสมุนไพรเนาะนี่แก่นผักอยู่นี่ก็มี
นี่ทางนี้ก็บักหลายๆชิ้นสวรรค์
อืม
นี่เพิ่นขายถุงเท่าใดแสนสามคือกันฮะมาทางนี้เอานี่เลยเนาะ
อันนี้หน่อไม้ขายหน่อไม้
มะเผ็ดโลซาวสี่พัน
โอ้บักตัวคือหน่วยยาว
ป๊าดโถหน่อลันคือหลายเนาะบ่มีหน่อขมบ่อืม
อ๋ออันนี้หมักแตงขับออกมาแล้วครับไปเอาข้าวแตนไปกิน <laughs>
ฮะข้าวแตนบ่
พอกินแน่แต่ข้าวแตนนั่นแหละ
ไปไปกินไปกิน
เบิดแล้วครับซ้ำนี่ล่ะมันเป็นตลาดน้อยๆเหมือนกับว่าเป็นตลาดนัดยามกลางเว็นก็เหลือบ่กี่เจ้านะครับยามกลางเว็นอันนี้ถือว่าเช้าแล้วนี่ เพราะเพิ่นว่าดึงดูดแนวดึงดูดนี่ อยากเห็นพวกอ่ามีของป่าของหยังมาขายแต่ว่าไม่มีเลยนะครับ หนูตัวเดียวยังบ่มีเลย นี่เฮาย่างเข้ามาหม้องนี้ครับเมื่อกี้นี้ จะไปซื้อข้าวแตนของเจ้านั้น เศร้าห้าพันว่าซั่น เศร้าห้าบาท เพราะว่าพันละหนึ่ง หนึ่งบาทกับห้าสตางค์
เอาเอาถุงนึงเนาะ
จื้อกันอยู่
อันนี้เท่าไหร่กันนะ
เอาถุงเดียวสิบห้าพัน
สิบห้า อันนี้เศร้า โอ้หนึ่งหาแผ่นอันนั้นสี่แผ่น
อันสิบห้า
โอ้ข้าวแตน เอิ้นข้าวโขบนะครับ ข้าวโขบลาว สิบห้าพันก็สิบห้าบาทนะครับ สิบหกบาท
ไป
อ่าเรียบร้อยออกพี่วะพี่ นี่เขาเจ้านี่ผมมักมันเนี่ยครับ ที่เขาเจ้าเขียน ทรงแม่ค้า <laughs> ไม่แป๊กก็ดี
ขาย
อันนี้
ขายแต่เท่าไหร่นะ หกสิบห้า
หกสิบห้าต่อแตะ หกสิบห้า ก็ ถือจุนนะครับ ไป
อืม
เนี่ยไหนแล้ววะ
บ่มี <laughs> บ่มีสำเงินน่ะ
<laughs> พอดี มาตลาด ก็ไม่ได้ยังนะครับก็ซื้อซื้อข้าวแตนไปอันอันเดียว นะครับ อ่ะมาเล่นดูพี่กัน อ๋อนี่เดี๋ยวมีมีร้านขายอาหารแล้วเขาย่างไปทางนี้ก่อน
ขายอันอะหยังก็เพิ่นขายหยังน้อนี่
ไปไปทางนี้
ไป
อ่าขายข้าว เอ่อกาแฟ มีขายกาแฟมีขายข้าวจี ขายนะครับ อาหารตามสั่ง เขาจะ ตรงนี้นะครับเป็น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 ตึกหลังนะ ที่เขาจะเป้าหมายของเป้าหมายแรกนะครับแปดแปดแปดโมงนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ
แม่น
พาพี่น้องมายังเอ่อมาชมตลาดตลาดเช้า ตลาดเช้านะครับขึ้นชื่อเด้ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือตรงนี้แหละนะครับ อ่าที่ว่าคิวรถคิวรถกะคิวรถตลาดเช้า
แม่น
ตลาดเช้าเอิ้นเอิ้นว่าตลาดเช้านะครับอ่าที่จุดศูนย์รวมของเป็นคิวรถใหญ่หรือว่าบขสใหญ่ของนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
คิวรถตลาดเช้า
มันก็จะมีแยกย่อยไปสีไข่แหน่ไปอีหยังแหน่จังซี่แหละครับ
แม่น
สายเหนือสายหยังเพิ่นก็
สายเหนือสายใต้
แต่ว่าจุดศูนย์รวม
สายใต้ก็คือมันไปภาคใต้
อ่า ไปภาคใต้คือไปทางสะหวันนะเขตไปทางเซโนไปทางพุ่นแล้วเนาะ
แม่น แม่น
อ่า อันนี้ก็คือเป็นจุดศูนย์รวมของ อ่า เวียงจันทน์ของเมืองลาว ใหญ่ที่สุดนะครับ
แม่น
อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาไว้ส่ำนี้ก่อนเฮาจะไปไสมาไสก็จะคอยติดตามกันนะครับผม
มาเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ
ผมมินตราสาวลาวรักบายกลับมานี่ไปแล้ว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ